ล้นฟ้ามหาสมุทรพระคุณพ่อสูงสุดมหาศาลพระคุณแม่เลิศลาสุดท้าทานจะเปรียบปานสิ่งใด หาได้ม
เอาแลหีน่อยเอาพวกคุณพ่อเยอะๆนะ เพราะว่าแม่ไม่มี
วายตลอด
โอ้ โอ้
โอ้โห ปรบมือให้หมอหนะครับมันเสียงกังวานเหลือเกิน
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
ลูกคอดี
เออ
ชื่ออะไร
เออเออ
สี่
เออเออเออ
ทำขวัญนี่ทำขวัญ
มีผัวยังจ๊ะ
นี่ผัวหนู
นี่ก็ดึก แล้วคนดี
แน่
เป็นชู้พี่ปะ
นุนตักอีเส ไม่ยอมหลับนอน โอ้โอ้บางอ่อนพี่สุดอาวรณ์เพราะกลัวควันนอนไม่สบาย เจ้า อย่าวาดคิดกังวลพ่อรักนะ ไม่มีเสื่อมคลาย
หมอ นาคอยู่เนี่ย
ได้แอบอุ่นไอ สัญญาไม่นายเพราะไม่ทำลายเนื้อนวล
ยั่วยวนด้วย
โอ้ อีสี ศาสตร์ ฟัง
หาพี่หน่อย
ชัดๆจงบานพระชา พอนาคจ้าง พอนาคจ้า ไอ้คนใจหมาดูปากเมียหมอ
อย่ามีเยอะ
เฮ้ยหมอมีที่ไหนหมด
ตั้งใจบวชให้ ดีๆดูอีสีโอ้ยไอ้นี่มันไซ ใจหมอแทบวางไว้ จงตั้งใจเพื่อบรรพชา เข้าสู่ลงกาสาวพัก
มาใกล้พี่มา
อ๋อลูกรักโอ้ยมันล้วงเมียหมอ
หมออะไร
ทีนี้ แล้วละก็ พ่อหมอไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เอ้ยเดี๋ยวหมออะไรเนี่ยหมอ
แม่ง
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นจ้ะ
งานยังไม่เลิกเลย
เอาไหม เอาไหม
โอ้โหได้ทองด้วย
เดี๋ยวรอหน้าแม่ง
เฮ้ยหันไปทางนู้นสิ
เอาไหม สะกิดทำไม เมียหมอ
อะไร
ยุ่งอะไรเมียกูมึงยุ่งอะไรกับมัน ไปยุ่งอะไร ฮะ กูทำขวัญอยู่มันล้วงมึงมึงก็ปล่อย
มึงจะห่วงทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็จับมันก็จูบ
แล้วไง
มันก็ไว้ที่เดิม
เอ้ามึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
กูไปเสียนมเสียปากให้มันตรงไหนเนี่ย มันก็อยู่ที่กูเนี่ย
แล้วมันใส่เมีย